สภากาชาดไทยจัดการบรรยายพิเศษหัวข้อ AI Governance and Cyber Security การขับเคลื่อนสภากาชาดไทยในโลกดิจิทัล อย่างมีธรรมาภิบาลและความปลอดภัย เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลสภากาชาดไทย ได้จัดการบรรยายพิเศษ หัวข้อ AI Governance and Cyber Security การขับเคลื่อนสภากาชาดไทยในโลกดิจิทัล อย่างมีธรรมาภิบาล และความปลอดภัย โดยมีนายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายพิเศษ ณ ห้องมณเฑียรทิพย์ โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ กรุงเทพ ในยุคปัจจุบันแนวโน้มขององค์กรต่างๆกำลังพลิกผันและปรับเปลี่ยนเพื่อเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยี ซึ่ง AI กลายเป็น Digital and AI Organization ที่สำคัญ สภากาชาดไทยจึงต้องเร่งยกระดับบุคลากรทุกกลุ่ม รวมถึงกลุ่มผู้บริหารระดับสูงให้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล ตามหลักการของยุทธศาสตร์ที่ 4 ว่าด้วย การพัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมในการก้าวสู่องค์กรดิจิทัล ตามแผนแม่บทเทคโนโลยีดิจิทัลสภากาชาดไทย พุทธศักราช 2567 ถึง 2570 ฉบับที่ 4 และเพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงของสภากาชาดไทย ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องธรรมาภิบาลประดิษฐ์ หรือ AI Governance และความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือ Cyber Security โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ